สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนาเสียงยังไม่ดีนะคะ <laughs> เป็นหวัดค่ะ เป็นไอด้วย แต่ เห็นว่าวันนี้ดอกไม้มันก็ เดี๋ยวถ้าไม่อัด วันนี้ก็กลัว บางอย่างมันก็โรยราเนาะ วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวสวนยายนาหน่อยนะคะ ดอกไม้ ก็มีหลายพันค่ะ ส่วนมุมนี้ ก็มี ผักคะน้า ปลูกไว้ในกระถางได้กินค่ะ ปลูกไว้ในพื้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็ ผักแพรวบานเฮาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ขอเพื่อนมา <coughs> โอ้ยเนาะ ขอเพื่อนมา ก็เริ่มสวยแล้ว ส่วน มะเขือเทศก็ไปซื้อเข้ามา ปลูกแค่นั้นแหละพอ ดอกกุหลาบปลูกนานหลายปีแล้ว เขาไม่ค่อยสวย แต่ดอกเขาสวย มีมาไม่กี่ดอกใบแทบจะไม่มีเลย ใส่ปุ๋ยแล้วแต่มันยังไม่ไอ้นั่นเลยไม่รู้จะทำไง <coughs> ตอนนี้กำลังทดลอง ทำปุ๋ยอีกรอบ แต่ยังไม่ได้มาลอง <coughs> ส่วนนี่นะคะ ก็เป็นผัก เป็นหัวไอ้ไชเท้าอะไอ้ มินิหัวไชเท้านะคะ สามีเป็นคนปลูกตัวนี้ เขาอยากเล่น เนี่ย กินได้แล้วนี่ขนาดนี้ <coughs> โอ้ยโทษที ภาษาไทยเราลืมอีกละ เคยรู้อยู่ว่าชื่ออะไร ที่เยอรมันเขาเรียกดาเลียนนะคะ ค่ะ นี่พันธุ์นี้ก็จะลามเหมือนดังกับ ไฟลามทุ่งอยู่นะคะ เนี่ยพันธุ์เนี้ย แต่ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งแต่เวลาเขาไอ้นั่นก็ต้องรีบตัดเขาหน่อยไม่งั้นเขาก็ไปเยอะ แต่ก็กำจัดไม่ยากพันธุ์อย่างเงี้ย <coughs> แค่ถอนทิ้งแค่นั้นแหละ มันไม่เหมือนบางพันธุ์บางพันธุ์เนี่ยโอ้โห นั่นเลย พันธุ์นี้ก็ ถ้าไปก็ไปเพียบเหมือนกันเบี้ยเขาเนี่ยโอ้โหเมล็ดเขาเนี่ย บางอันก็โรยลาแล้วค่ะ โรยละ ส่วนพันธุ์นี้นะคะ ขยายพันธุ์ก็ได้ง่ายง่าย เนี่ย <coughs> ดาเลียนบางอันเขายังอยู่ในพื้นดินและยังไม่เริ่มบาน กุหลาบต้นนี้แม่ผัวเป็นคนซื้อให้ เขาก็สวยไปอย่างหนึ่ง เนี่ย ข้างในเป็นสีเหลืองๆ งานเยอะค่ะ มีสวนงานเยอะ นี่ก็ ทำวิดีโอเสร็จก็คงจะได้ให้น้ำละ ใช้สปริงเกอร์ช่วย แต่เราก็ต้อง เอามือใช้ด้วยเนาะ ต้องใช้ฉีดตามมุมด้วย ดอกลิลลี่ของยายนาไปเพียบ ขยายพันธุ์ไปทั่วแล้ว หน้าบ้านหลังบ้าน โอ้ยังไม่ได้เอาน้ำมาให้ นกว่ายน้ำเลย นกอาบน้ำ <coughs> ส่วนนี้ก็ดอกฝิ่นค่ะ เป็นของคนข้างบ้าน ปลิวมา เกสรก็ปลิวมา ผึ้งชอบมากๆเลย แอปเปิลยายนาตกปีนี้เขาไม่ค่อยสวยเลย ใบมัน ไม่รู้มันเหมือนมันขาดอะไรก็ไม่รู้ ดอกฝิ่นตัวนี้ก็มาเองแต่ทีแรก แต่ก่อนจะมีแต่สีนี้สีเดียวเนี่ย เดี๋ยวนี้มีรู้สึก ตอนนี้มี3สีมาแล้ว3สี อันนึงมันมีสีชมพูมาสีชมพูนิดๆสีชมพูมันหายมันร่วงหมดละ ดูยายนาพังบ้านสวนของสามี ยายนาก็พังออกเพราะว่ามันผุอ่ะ มันผุเพราะว่าสามีเขาเหมือนเขาตอนเขาทำอ่ะ เขาขี้เหนียวเนาะ เขาขี้เหนียวไอ้ พื้นปูนอ่ะ เนี่ยก็ หลอมแหลมหลอมแหลม นี่ก็สุกินี มักบวบนั่นแหละบ้านเฮาก็เอิ้นมักบวบ กุหลาบมันไม่ค่อยสวยเลยยังวะ กำหมักปุ๋ยกำลังหมักปุ๋ย เพิ่งได้2 อาทิตย์ เดี๋ยวจะเอามาใช้ดู บางอันเขาก็บอกว่าให้ใช้ ประมาณ ใช้แค่ทำ2 อาทิตย์ก็ใช้ได้แต่บางอันบอกให้หมักไว้1 เดือนไม่รู้จะฟังเจ้าไหน ยังวะ ผักคะน้าก็ ดู ไอตัวทากมันมากินด้วยเขาเนาะ กับนกจะนก อันนี้ อันหัวมันเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ หัวมัน ดอกมัน อันนี้ มันหัวมันลืมมันทิ้งไว้อยู่ในสวนมันก็เลยขึ้นมาใหม่อีก ส่วนปีนี้สตรอเบอรี่บ่ค่อยงามดอกจ้ะ บ่ค่อยงามเลยปีนี้เพราะว่ามันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วหลายปีกันกับยายนาเนี่ยเฒ่าแล้ว มันต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ผักก็ยังบ่ได้ขึ้นดอก แต่ส่วนสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ปลูกใส่ในขี้ดินฮอดยามหน้าหนาวมันก็ลบมันก็ลงมันก็ตาย บ่แม่นมันตายดอกหวา พอหน้า ฤดูมันมามันก็ขึ้นมาอันนี้อันอิหยังก็แบล็คเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อปีนี้ก็งามอยู่เติบอยู่นี่ งามอยู่ ปีนี้ยังว่า เอ้ายังว่า ยายนาพามาชมสวนเล่นซะดอก ละ มาเล่นว่า สวนเมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะ ยายณาก็ อันพี่บ้าพี่บอดอกวะ ย้ายอันแนวอันเฮ็ดปุ๋ยอันพุ้นไปแก่พุ้นอีกล่ะ เออ ยังว่าอยู่ดีบ่ว่าดีดอก เออ มักตั้งแต่อันเปลี่ยนหั้นเปลี่ยนนี่ ยังว่า เอ้า เท่านี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า